โอ้โห หนึ่ง สอง สาม มันโดนเป้าเดียวกันเลยนะ ลูกดอกสองลูก สวัสดีนะครับผม กลับมาพบกับผม Kala meng นะครับ คลิปนี้นะครับผมเราจะมาสร้างธนูเอาไว้ล่าสัตว์นะครับผม เป็นธนูโบราณนะครับผมนี่เมื่อกี้ผมก็ไปหาตัดได้ไม้ไผ่มาละอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในคลิปนี้เนี่ยจะมีมีดนะครับผม นี่ อุปกรณ์ที่เราจะใช้มีดแล้วก็เชือก เป็นเชือกแบบไหนก็ได้นะที่เราคิดว่า มันเหนียวอ่ะ มีขนไก่นะครับผมแล้วก็นี่เป็นเชือกฟางนะครับผมก่อนอื่นนะครับเราจะมาทำ คันธนูของเรากันก่อน เราก็ผ่าคันธนูของเราเป็นแบบนี้เลยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาตรงสองฝั่งทำให้มันเล็กลงหน่อยนะครับผม ประมาณนี้แหละคันไม้ไผ่ของเราเนี่ยหวังว่าคงไม่อ่อนแรงนะผมจะใช้ฝั่งนี้เป็นฐานนะ ในตรงกลางมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผม เราก็วัดจากตรงกลางตรงนี้มาเลยนะครับผม พอดีเลยนะผมเมื่อกี้เนี่ยผมได้วัดไปรอบนึงแล้วแหละตรงกลางพอดีเลยนะ ตรงกลางตรงนี้เนี่ยผมจะบาดหน่อยนึงนะผมเวลาที่เรายิงลูกดอกเนี่ยมันจะได้ไปตรงหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะบาดตรงริมตรงนี้นะเราจะได้สายเชือกลงไปนะผม ผมจะบาดแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะครับผมหลังจากที่เราบาดเจ้าตัวคันธนูเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะมามัดเชือกกันเลยนะ เชือกของผมเนี่ยมันเส้นเล็กนะครับผมก็เลยต้องใช้หลายเส้นนะ ถ้าเกิดว่าเป็นเชือกเส้นใหญ่เนี่ยเราก็ใช้เส้นเดียวได้ละ เชือกของผมเนี่ยมันจะยาวกว่าคันธนูนะครับผม ธนูอันทรงพลังของเราก็จะได้รูปร่างแบบนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่ามันตึงไม่พอเนี่ย เพื่อนๆก็เอาสายเส้นนี้เนี่ยถอดออกมานะครับผมเอาสายธนูเนี่ยถอดออกมานะ แล้วก็ม้วนนะครับผมม้วนให้สายมันสั้นลงนะ นี่หลังจากม้วนเสร็จเนี่ยเอามาใส่ไว้ที่เดิมนะครับผม มันก็ตึงขึ้นมาแล้ว ทุกคนผมจะพันหนังไม้ให้มันดูมีสเกลหน่อยนึงนะ อันนี้เป็นหนังไม้นะครับผม เราเห็นในหนังหรือว่าเราเห็นตามกันในสารคดีเนี่ย เขาจะพันเป็นหนังสัตว์นะ แต่นี้เนี่ยเราพันหนังไม้นะครับผม เพื่อให้ดูมีระดับหน่อยหนึ่งนะ <laughs> สภาพเสร็จสมบูรณ์แล้วนะผม เหลือแค่ลูกดอกนะ เดี๋ยวเราจะไปทำลูกดอกกันนะผม ลูกดอก ผมจะใช้ไม้ไผ่แห้งทำลูกดอกนะครับผม นี่ต้องเอาเผานะผม เผาแล้วก็เราจะดัดให้มันตรงนะ ตรงด้านหลังนี้เนี่ยผมจะใส่ ขนไก่ลงไปนะครับผม นี่เราก็จะผ่าตรงกลางนี้แหละ หลังจากนั้นนะผมเราก็เอาตรงนี้ผ่าออกหน่อยนึงนะตอนที่เรายิงลูกดอกเนี่ยเจ้าตัวเชือกธนูเนี่ยมันจะได้มาเกี่ยวตรงนี้นะผม ประมาณนี้แหละ ทุกคนเสร็จสมบูรณ์แล้วผม ธนูอันทรงพลังของเรา นี่ลูกดอกเมื่อกี้เนี่ยผมทำลูกดอก3ลูกนะแต่ว่าลูกดอกลูกนึงเนี่ยมันหักนะผมตอนที่ผมทำเนี่ยมันก็จะเหลืออยู่2ลูกละ ผมยังไม่ได้ลองยิงเลยนะ เราจะมายิงกันเป็นครั้งแรกพร้อมกันนะครับผม ว่าเจ้าตัว ธนูที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยมันจะทรงพลังแค่ไหนนะครับผม โอเคแล้วก็คือเป้าหมายเนี่ยเมื่อกี้ผมได้ไปตั้งไว้แล้วแหละ ตรงใต้ต้นไม้ต้นใหญ่นั่นนะครับผม เป็นใบไม้ที่เขียวๆเมื่อกี้ผมไปปักเอาไว้นะ จากตรงนี้เนี่ย ไปถึงตรงใต้ต้นไม้นั่นน่ะประมาณ10 เมตรนะครับผมมาเราจะมาลองยิงกันดูนะครับผมนี่ลูกดอก ผมจะใส่ไปลูกหนึ่งนะ โอเค มาเราจะมาลองยิงกันเลยนะผม ถ้าเกิดว่าลูกแรกไม่โดนเนี่ยเราก็จะยังมีลูกดอกลูกที่2นะเป้าที่ผมไปติดเอาไว้เนี่ย มันจะใหญ่ประมาณนี้นะผมประมาณฝ่ามือผมอะ ผมจะนับ1 ถึง 3ผมจะยิงนะ1 2 3 โอ้ทุกคน <laughs> มันไม่โดนนะผมมันโดนไปฝั่งนี้ มาเรายังเหลือลูกดอกอีกลูกหนึ่งนะ มันยิงไม่ค่อยแม่นว่ามือผมสั่นเปล่าไม่รู้ หนึ่ง สอง สาม โอ้ ว้าวทุกคนแรงมากนะผม <laughs> เราจะไปดูผลงานกันนะ ดูเหมือนว่ามันจะเอียงไปฝั่งนี้นะหรือว่าเราเล็งไม่ถูกหรือเปล่า นี่ทุกคนโอ้แรงจริงครับผมนี่เห็นไหม นะฮะตรงนี้นะผมเหมือนว่าลูกดอกเนี่ยมันมาอย่างนี้นะมานี้ปุ๊บแล้วก็เนี่ยไปโดนตรงนี้นะ แล้วก็อีกลูกหนึ่งเนี่ยมันตรงนี้นะผมนี่เป้าของเรา มันห่างกันประมาณคืบหนึ่งนะ เหมือนว่าผมเล็งอยู่ทางนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเล็งฝั่งนี้นะเพราะว่าเจ้าตัวธนูของเราเนี่ย เราทำไอ้ตรงที่ยิงไว้ข้างหนึ่งนะ นี่อยู่ที่เดิมนี่แหละอยู่ที่เดิมยิงนะ นี่เพื่อนๆพอจะนึกภาพออกไหมเนี่ยผมทำไอ้ตรงยิงไว้ตรงนี้นะมันก็เลยน่าจะไปฝั่งเนี้ยเดี๋ยวผมจะเลงจากตรงที่เมื่อกี้เรายิงโดนเนี่ยมาฝั่งนี้หน่อยหนึ่งประมาณคืบหนึ่งนะครับผม นะ เหมือนเดิมนะผมนับ1 ถึง 3นะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ทุกคนอะไรเนี่ยผมเล็งไปฝั่งนี้เนี่ยมันก็ไปฝั่งนี้แล้ว ไอ้ลูกดอกเนี่ยมันปักที่ใต้ต้นไม้เลยนะโอ้แรงจริงอ่ะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราไปยิงโดนคนนี่โอ้ แย่เลยนะ ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยทำไปเล่นนะผม นี่ทุกคนโอ้ดอกนี้เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะแม่นหน่อยนะ โอ้ แรงจริงๆลูกดอกเนี่ยปักไป2ลูกเลยนะโอ้ อันเนี้ยอย่างกับในหนังจีนเลยล่ะทุกคน <laughs> โอ้ นี่ความลึกของเขา ปักไปประมาณเท่านี้นะครับผม นี่ลูกนี้ นี่มันลึกพอๆกันละ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขยับมาใกล้หน่อยหนึ่งนะประมาณ8 เมตรนะครับผมดูว่ามันจะโดนหรือเปล่า ประมาณนี้ละ8 เมตรนะครับผม เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่ง สองสาม อู้ ตรงนี้เกือบโดนอู้แรงมาก หนึ่ง สอง สาม โอ้ โหทุกคน มันโดนตรงจุดเดียวกันนะ นี่ลูกดอก2ลูกมันโดนตรงจุดเดียวกันนะ นี่ ไอ้ลูกแรกที่เมื่อกี้เรายิงมันเฉี่ยวตรงนี้ไปนะผม แล้วก็ไอ้ลูกที่สองมันคือลูกข้างบนนี้นะ นี่มันโดนไปตรงนี้นะผม นี่ตรงที่ไม้เป็นแผลเนี่ย ผมจะยิงในระยะ 6 เมตรนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมก็ขยับมาอยู่ที่ 6 เมตรแล้วล่ะ นี่ลูกดอกเรานี่โค้งกันเลยนะ งอกันเลยล่ะ ดัดให้มันตรงหน่อยนึงก่อน ขยับมาที่ 6 เมตรนะครับผม ว่าจะโดนหรือเปล่า ทุกคน ดอกนี้นี่เฉี่ยวกันนะครับผม ก็ถือว่าโดนนะ นี่ดอกที่สองครับผม โอ้โห เหมือนเดิม เป้าเดียวกันเลยนะ มันเหมือนว่ามันตามๆกันไงไม่รู้อะ นี่ ลูกดอกสองลูก ดีนะที่มันไม่เข้าตรงนี้ ถ้าเข้าตรงนี้นี่ บังเอิญมากเลยล่ะ ดู มันโดนเป้าเดียวกันเลยนะ มันแค่ห่างกันประมาณไม่กี่มิลนะผม แต่ถือว่าโดนเลยนะ เนี่ยเป้าขาดไปแล้วล่ะ นี่โดนไปแล้วนะผม โอ้ แม่นอยู่นะ เดี๋ยวผมนี่จะลองยิงไปตรงไอ้ต้นกล้วยต้นนู้นนะ ว่ามันจะโดนหรือเปล่า แล้วก็มันจะ บินไปถึงหรือเปล่าเนาะ ลูกดอกเราเนี่ย หนึ่ง สอง สาม โอ้ ทุกคน มันบินลงต่ำไปหน่อยนึงนะ อันนี้เนี่ยประมาณ 30 เมตรนะครับผม จากตรงที่ผมยิงไปต้นกล้วยเนี่ยไกลอยู่นะ หนึ่ง โอ้ แข็งมาก หนึ่ง สอง สาม โอ้ ดอกนี้แรงมาก <laughs> นู่น ก็ถือว่าลูกดอกเราเนี่ยมันบินได้ตรงแล้วบินได้สวยอยู่นะ บินได้แบบเอาไปตรงละ แต่มันเสียทีตรงที่ยิงไม่โดนนะ <laughs> ไอ้ดอกแรกเนี่ยมันมาตรงนี้นะผม แล้วก็เหมือนว่าลูกดอกเนี่ยมันอยู่แถวนี้นะ แล้วไอ้ดอกที่สองเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะ ดอกที่สองเนี่ยแรงมากนะผม โอ้ยทุกคน อันนี้ดอกที่สองนะผม นี่ดอกแรกเมื่อกี้มันอยู่นี่นะ เดี๋ยวผมจะลองยิงต้นกล้วยต้นนี้ดูนะ ว่ามันจะแรงแค่ไหนนะผม นี่เราก็อยู่ใกล้ๆนี้ยิงกันละ ระยะเผาขนเลยนะตรงนี้เนี่ย นี่ต้นกล้วยต้นใหญ่ต้นนี้นะ เน้นๆครับผม ปักเน้นๆเลยล่ะ ยิงตรงเป้าเดิมนี่แหละ แรงจริงๆ โอ้ แรงมากทุกคน นี่สองดอก โอ้ แรงอยู่นะเนี่ย เราจะมาดูว่ามันจะเข้าลึกแค่ไหนเนาะดอกแรกเนี่ย โอ้ ประมาณนี้เลยนะผม ประมาณ10 เซนกันเลยนะ นี่แล้วก็ดอกที่สอง มาดึงดอกที่สองดูว่ามันจะปักลึกแค่ไหนนะ ดอกที่สองเนี่ย เหมือนเดิมครับผม ประมาณ10 เซนนะนี่ธนูอันทรงพลังของเรา ผมก็ได้มาสาธิตวิธีการทำแล้วก็ สาธิตวิธีการใช้งานนะธนูนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปล่าหมูป่าเนี่ยโอ้ <laughs> ไม่ได้ผลแน่นอนนะผม ยิงไม่ระคายเคืองแน่นอนนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไอ้พวกสัตว์ที่ หนังบางๆเนี่ยอย่างเช่นเจ้าพวกกระต่ายหรือว่าเจ้าพวกหนูเนี่ย ธนูแบบนี้เนี่ยมันเหมาะแก่การล่าเจ้าพวกสัตว์แบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไก่ป่าน่าจะได้อยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหมูหรือเป็นกวางเป็นเก้งนี่โอ้ยิงไม่เข้าหรอกทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้แรงมากนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากทำให้มันแรงกว่านี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะใช้ไม้ไผ่ ตัวที่มันค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่นะอันนี้เนี่ยผมใช้ไม้ไผ่ที่ธรรมดาทำนะผม เป็นไม้ไผ่อ่อนอยู่นะมันไม่ใช่ไม้ไผ่แก่นะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็มาสาธิตวิธีการสร้างธนูแล้วก็ ผมก็ได้ลองยิงในระยะที่ไกลแล้วก็ ใกล้นะครับผมว่ามันจะมีความแรงและความแม่นยำแค่ไหนนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย